นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ YouTube Channel Old School Poker เอ็น แปด นะครับ วันนี้อยู่กับพี่โนต Old School Poker นะครับ เราอยู่กันที่ทัวร์นาเมนต์ Bounty Hunter Deep Stack Turbo Buy In สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ดอลนะครับ ช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงต้นวันนี้เริ่มตั้งแต่ ต้นทัวร์เลยนะครับ อันนี้เรา open นะ แปด เก้า ซูทเข้ามาแล้วก็เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุน เป็นกำลังใจให้การสตรีมก็ donate ได้ตามช่องทาง ที่บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเฮียขอคอมเมนต์ ขอแชร์สตรีมแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ อันนี้เรา Open Raise เราติดคู่แปด นะครับ ไม่มีบล็อกเฮียเลือกจะ check call นะครับตรงนี้ เราไม่อยาก build pot ให้ใหญ่เท่าไหร่นะเขามี A ได้เหมือนกันนะครับ เรา out position อ่าเขาเช็ค อ่ เขามี jack queen ได้ มี middle pair พวกคู่เจ็ด ตรงนี้เราเช็คอีกทีนะครับ king มันยังเข้าทาง range ของเราอยู่นะ ยังเข้าทาง range ของเราอยู่ อ่าเขา check back ตรงนี้เฮียคิดว่า เราแพ้ถ้าเราแพ้เราน่าจะแพ้คู่สิบนะครับ แพ้คู่สิบแต่เราจะชนะพวกคู่เจ็ดคู่หกนะครับ อ่า เอา value bet เอา value นะเราเฮียไม่อยาก bet แล้วโดนเขา raise ใส่แล้วต้องหมอบตรงนี้นะครับเลือกจะ check call ดีกว่า stack เขา deep deep ด้วยนะครับคนนี้ น่าจะเป็นคู่ต่ำกว่าเอา queen เก้าโอเคเขาไม่คิดอะไร คือตรงนี้ถ้าเรา bet ไปเขาก็ไม่น่าจะ call เราฮะด้วย queen high นะครับหวัสดีแนปมีโปด้วยหวัสดีครับ วันนี้มาแต่วันเลยนะ วันนี้มาไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนดึกมีงานต่ออีกนะครับ เลยมาขึ้น stream ไวนิดนึงนะครับ อันนี้เรา open ต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพยายามพยายามพูดคุยพยายาม วิเคราะห์ hand เหมือนเดิมนะครับ stream ที่แล้วนะ เน็ตมีปัญหาเน็ตโคตรกากเลยนะครับ เออเน็ตเน็ตแบบ stream สองรอบเน็ตตึงตึงหมดเลยสองรอบนะ เน็ตแบบหลุดหมดเลยนะสวัสดีอภัยด้วยครับอืมอันนี้สิบเจ็ด offsuit อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนนี้เฮียกลับมาทำคอร์ส Poker นะครับ ร่วมกับร่วมกับโป๊กเกอร์ระดับล่างนะครับ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ เฮียกำลังทำคอร์สสอน Poker นะครับ ร่วมกับแอดมินโป๊กเกอร์ระดับล่างนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวกำลังกำลังเตรียมหลักสูตรกันอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่มีตั้งแต่หลักสูตรสอนนักโป๊กเกอร์มือใหม่นะครับ แล้วก็ advance ไปทางสาย cash game แล้วก็สายทัวร์นาเมนต์นะครับ ดังนั้นใครที่สนใจอยากเรียนโป๊กเกอร์เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะ น่าจะประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้แหละนะครับ คอร์สน่าจะเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ก็อันนี้เฮียเฮียได้ทำโปรเจกต์เนี้ยร่วมกับโป๊กเกอร์ระดับล่างนะครับอ่าซึ่งหลายคนน่าจะติดตามเพจอยู่นะนะครับ ก็ <coughs> ได้พูดคุยกันเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วประมาณสองอาทิตย์แล้วแหละนะครับ แล้วก็มีความคิดที่จะนำความรู้มาเพิ่มเติมให้กับนักโป๊กเกอร์เมืองไทยนะครับ เนื่องจากว่าจากที่เราเห็นหลาย ๆ ท่านก็ยังเล่นมีความผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยังไม่เข้าใจเกมโป๊กเกอร์ค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยมีความคิดตรงนี้ที่จะนำคอร์สมามาให้กับคนที่สนใจได้เรียนนะครับ ได้เรียนก็เดี๋ยวรอช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนนี้จะเป็น full course เลยนะครับ มีทั้งสาย cash game สายทัวร์นาเมนต์นะครับ ส่วนใครสนใจก็ทักมาขอรายละเอียดคร่าวๆได้นะครับ ทางเพจนะอ๋อว้าวว้าวรบกวนคนดูคอมเมนต์ให้นิดนึงนะครับว่าสัญญาณภาพและเสียงชัดเจนไหมนะครับ อันนี้เราโฟก่อนนะ เดี๋ยวขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงดีกว่า ให้มันเห็นคอมเมนต์แบบชัดๆอืมเราเพิ่มอะไรดีวะตรงนี้ เอ่อ display capture เหรอ อืมแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ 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 delete ก่อนเดี๋ยวสักครู่นะ อ่าอ้าวเขียนลบยังไงวะเนี่ย remove โอเค เดี๋ยวเฮียขอเพิ่มตัว คอมเมนต์เข้าไปตรงนี้นิดนึงมันเพิ่มอะไรวะ Windows Capture น่าจะใช่ Windows Capture Add source อ่า น่าจะเพิ่มตรงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาต Net Control ปึ๊บ สักครู่นะครับ สักครู่นะคุณดูขออนุญาตเซตหน้าจอตรงนี้แป๊บหนึ่ง Ultimate Control ปึ๊บ ขยายได้ปะวะ ไม่ได้ อ่า นี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัว คอมเมนต์นะครับ ขึ้นมาไว้ด้วย เอาไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงไหนดีตัวคอมเมนต์ ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ อ่า เผื่อใครคอมเมนต์มาก็จะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตขยับหน้าจอนิดนึง นี่เจ็ดห้าหมอบไปนะครับ ผมใช้เน็ตสีส้มกะโหลกมากครับ เน็ตไอตัว ของ True คือเฮียจำเป็นต้องใช้ True อ่ะ เพราะว่า บาร์เฮียมันมัน มัน ต้องติดตั้ง True Vision ไงทุกคน ก็เลยจำเป็นต้องใช้ True อ่ะ แล้วทีนี้ นั่นแหละ กากมากเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซตตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ว่าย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  background ทำไมมันไม่ล็อกวะ ล็อกไว้แล้วนี่ นี่ขึ้นเป็นคอมเมนต์ อันนี้ Queen แปดหมอบนะครับ Early Position สักครู่นะทุกคน โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง อ่ะ นะครับ อึ๊บ อืม ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะฮะ เดี๋ยวขอแชร์ stream แป๊บนึงนะครับ โอ้โหวุ่นวายมากๆเลย ช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะ ที่ไม่ค่อยได้ stream ก็ stream เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปหลักๆจะพุ่งไปทาง cast เกมค่อนข้างจะเยอะนะ ช่วงนี้ก็หนักไปทาง cast เกมค่อนข้างจะจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ วุ่นวายกับเรื่องของร้านสักนี่แหละนะครับของเรื่องของธุรกิจนี่แหละอันนี้โฟก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้แชร์ stream เลย อู้ stream แต่ละครั้งนี่วุ่นวายวุ่นวายนะทุกคน ภาพเสียงชัดโอเคขอบคุณครับนะครับ อ่ายุใสยุใส stream ฉันยุใส ไหนวะ เดี๋ยวนะ หา stream ตัวเองไม่เจอจะแชร์ stream นะแป๊บนึงนะ อันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค แชร์คัดลอกลิงก์โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน สวัสดีเดวิลเกมมิ่งด้วยนะครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้น แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตแชร์ stream แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว อย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรม ทัวร์ไทยนะในวันที่ยี่สิบสามนะวันเสาร์ยี่สิบสามนะอย่าลืมอย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ Bounty นะครับ ยังมีแจกตั๋วด้วยนะที่หน้าเพจนะครับมีแจกตั๋วด้วยนะครับไปร่วมสนุกกิจกรรมซะแจกตั๋วห้าใบอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรละฮะแจกเองนึกอยากแจกกูแจก นะครับ นึกอยากแจกแจกนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากทาง Natural Eight อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เฮียแจกให้เองนะอยากให้คนไทยได้มาร่วมสนุกกับทัวร์ไทยกันนะครับเฮียแจกตั๋วห้าใบนะ ดังนั้นก็ เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะเข้าไปร่วมสนุกกันได้ เอ๊ะทำไมมันแชร์แล้วมันไม่เป็นไอ้นี่วะ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ stream แป๊บหนึ่ง มันไม่ขึ้นเป็นในนั่นน่ะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ถูก สวัสดี เอ็น พี เอ็ม แปดสองเก้าสามด้วยนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณครับใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเดี๋ยวขอแชร์นี่แป๊บนึงก่อน แม่งมันไม่ขึ้นเป็นไอ้นั่นให้ เดี๋ยวลองดูแบบนี้สิ เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเป็นตัวรูปภาพให้นี่หว่าโอเคมาดูต่อนะครับ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ Pocket แปดนะครับ ตี bet ได้ไหม ไม่ดีนะ เราเจอ range ของ Under the Gun แล้วเจอ Tight Player ด้วย เนี่ยครับ Tight Player วี พิป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เออเดี๋ยวนี้ working อะไรลูกมานี่ก่อน ทำไมเปียก โอ้ยพาลูกไปเล่นทะเลไป ปิดประตูด้วย ไปอาบน้ำให้มันเลยไปถ้าเล่นพาลูกไปเล่นน้ำอ่ะ อ่าอ่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กูทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย อ่า open raise อ่าแล้วเรา call นะครับตรงนี้เขา c-bet ต่ออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เขามี jack jack ได้ เอ สิบ ได้ โอ้ c-bet ใหญ่จังวะ เราจะ call ต่อไปเราหวังอะไรตรงเนี้ย ตรงนี้เฮียเลือกที่จะหมอบทิ้งเลยดีกว่านะครับ call ไป call ไปติดแปด เราก็ไม่ใช่ nut อ่ะ bluff bluff ให้อะไรหมอบ A high อาจจะหมอบ แต่เราจะ bluff เพื่ออะไร เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เลือกหมอบเลยดีกว่า คือ call ต่อไปแล้วถ้าเราไปโดน big bet ตรง turn เราจะ call ต่ออีกไหม ซึ่งเฮียคิดว่าไม่น่าจะ call ต่อนะครับ ไม่น่าจะ call ต่อสวัสดีแจ็คจักรินด้วย run good ครับเฮียขอบคุณครับ คือ hand พวก pocket พวกเนี้ย เมื่อกี้เรา call ไปเพื่อหวังติดเซตโดยที่ ถ้าเราดูสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ stack เรายัง deep อยู่แล้ว call ไปเพื่อหวังติดเซตได้ โดยที่เรามี position เมื่อกี้ถ้าเราติดเซตแปดมา เราอาจจะได้ stack ที่เยอะขึ้นนะครับ เราอาจจะมีโอกาสกินพวก เอ เอ overpair ขึ้น แต่เมื่อกี้ call ต่อไหมตรง turn ไอ้ตรง flop เขาในบอร์ดสิบ สิบแจ็ค แม่งเขามีทุก <laughs> เขามีทุกอย่างในบอร์ดเลย เรามีอย่างมากสุดก็เป็นพวก เอ สิบ King สิบ ที่เราจะมี สิบ นะ แต่เขามี เอ สิบ ได้ค่อนข้างจะเยอะใน range เขา นะครับ เรามี เอ สิบ ก็อาจจะเป็น เอ สิบ suit แต่เขามี เอ สิบ offsuit เอ สิบ suit ที่เปิดจาก under the gun ได้ เขามี ทุกเซต อ่าเขามี set jack เขามี overpair ใน range เขาค่อนข้างจะ strong นะครับในบอร์ดนั้น แต่เมื่อกี้ถ้าบอร์ดมันมาเป็นตัวเลขต่ำๆเลย นะครับ ตัวเลขต่ำๆเลยเฮียอาจจะ อาจจะ call ต่อนะครับ อาจจะ call ต่อ อ่าสวัสดีแจ็คจักรินสวัสดีแนบมินอ่าแนบมินโปรแจกตั๋วมีกติกาไหมครับ ไปอ่านดูนะหน้าเพจเลยเฮียแจกให้ ห้าใบนะ อันนี้ต้องบอกว่าตั๋วที่แจกเนี่ย อาจจะไม่ได้แจกเป็นตั๋วนะแต่อาจจะโอนเงินให้สมัครนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นอันที่อยากจะให้คนไทยได้เล่นอ่ะเออเป็นทัวร์ไทยที่อยากจะให้คนไทยได้เล่นก็เลยแจกเองแม่ง <laughs> อาจจะไม่ได้เป็นตั๋วเหมือนปกติที่ เอ็น แปด ให้นะครับ แต่ว่าใครที่ได้รางวัลเดี๋ยวเฮียจะโอนเงินค่าสมัครไปให้ โอนเงินค่า buy-in ไปให้นะ นะครับ อ่าดังนั้น ดังนั้นก็ก็เอ่อไปร่วมสนุก ที่หน้าเพจ Old School Poker เอ็น แปด เลยนะครับ มีกติกาบอกไว้นะครับแนบแนบไปอ่านกติกาให้ครบนะ กติกาก็คือง่ายๆครับกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel Natural Thailand แล้วก็แชร์โพสต์แล้วก็แคปลงไปนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวไปสุ่มกันเฮียจะสุ่มให้วันที่เฮียมีสะชิบหายละเฮียเสือกนัดทัวร์แข่งวันศุกร์ใช่ไหมเสือกนัดลูกค้าสักไว้ดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะทัวร์แข่งวันไหนวะเลื่อนลูกค้าได้ผมเนี่ยลืมเลยนะทุกคนอย่าลืมอ่ะว่าทัวร์ไทยมันแข่งเนี่ยไม่ลงปฏิทินว่ะทัวร์ไทยมันแข่งวันไหนวะยี่สิบสามใช่ไหมวันอาทิตย์หรือเปล่าวะวันเสาร์ยี่สิบสามอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสาร์ยี่สิบสามน่าจะเลื่อนลูกค้าได้อยู่เฮียดันเป็น book ลูกค้าสักไว้ดิ <laughs> อ่าสวัสดีครับเฮียหนวดเจติสครับสวัสดีชินภัทรด้วยนะครับรันกูดครับเสียดายทัวร์ไทยวันนั้นจบที่หกวันนั้นเสียดายนะน่าจะนะครับน่าจะได้แชมป์ด้วยนะเจสติสวันนั้นน่าน่าน่าจะได้แชมป์น่าจะได้แชมป์ด้วยไปจบอันดับหกนะครับอ๋อวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูไปทินก่อนแม่งไป book ลูกค้าไว้น่าจะเสร็จทันอยู่ห้าโมง stream ทัวร์ปากกาไปไหนสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ stream ทัวร์ไทยโอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวไปเลื่อนลูกค้าเอาเฮียเฮียดันไป book คิวลูกค้าสักไว้นะเลยลืมไปนะว่ามันแข่งทัวร์ไทยนะโอเคอ่ะมาลุยกันต่อครับอันนี้อู้ limp open raise ห้า big blind three bet no pain no gain อันนี้เราไม่มีเหตุผลจะไป call นะครับด้วย king ห้า offsuit นะโปทิ้งไปครับโอ้แล้วทามาเดอร์ครับทามาเดอร์ open raise ห้า big blind call three bet flop flop แบบนี้ สี่ bet ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับ no pain no gain ครับทามาเดอร์โฟทิ้งไปเลยครับอ้าวไอ้นี่มึงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันอ่าโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้อยู่นะครับมองผิดมองผิดเมื่อกี้อ่าเขาชอบใช้ไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวนะ Aggressive เก็บข้อมูลแป๊บเก็บข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับเวลาเล่นพยายามเก็บข้อมูลนิดนึงนะฮะ อ่า อันนี้เฮียโฟทิ้งเลยนะครับ <coughs> เพจชื่ออะไรเหรอครับเพจเพจชื่อเหมือนชื่อช่องเพจ Facebook ชื่อเหมือนช่อง YouTube เลยครับ Old School Poker เอ็น แปด ครับผม ชื่อเหมือนกันเลยนะฮะ stream นี้ delay สองนาทีนะทุกคนนะ <coughs> stream delay สองนาทีนะ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาย แป๊บนะ โอเค อันนี้ เอ เก้า โฟร์ นะครับ ดูกันต่อครับผมไปดูในเพจไม่เห็นเลยครับพงศธรบอกหวัดดีเจมโฟโต้ด้วยอะไม่เห็นคืออะไรครับ ไปดูในเพจไม่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นหมายถึงไม่เห็น ไม่เห็นกิจกรรมเหรอ มีสิ เขาแชร์กันไป ลืมๆเลยนะครับ ณัฐพลบอกว่าถ้าผมได้ตั๋วแล้วเฮียโอนเงินมาให้ผมเอาไปซื้อเหล้าแทนได้ไหมครับอืม แหมกูอยากแจกซะเหลือเกินนะณัฐพลถามอย่างนี้เนี่ย นะ อ่าแล้วแต่คุณนะอ่ะแล้วแต่คุณน่ะอันนี้คือเฮียเฮียให้เป็นเงินนะให้เป็นเงินสำหรับ buy-in ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย กูไม่เล่นดีกว่าว่ะกูเอาเงินที่เฮียโนดให้ buy-in ไปกินเบียร์แทนดีกว่าก็แล้วแต่นะ แล้วแต่นะได้นะไม่ว่ากันนะเพราะเฮียเช็คไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ย อ่าเฮียไม่สามารถส่งเป็นตั๋วได้นะครับส่งเป็นมันมันมันไม่มีตั๋วให้นะนะครับค่าสมัครมันอยู่ที่ ทำไมไม่มีอ่ะเดี๋ยวคนที่บอกว่าเข้าไปดูในเพจแล้วไม่มีเนี่ยตีมือแตกเลยนะ หวัดดีอนิรุทธด้วยนะครับ ผมว่า final เล่นกัน tight เกินไปครับจังหวะทำไม่กล้าทำเลยตกรอบอ่า final table แนะนำ final table เล่นยังไงใช่ไหมชินภัทร อ่า Final Table อันดับแรกเลยนึกถึง ไอ ซี เอ็ม เยอะๆ นึกถึง ไอ ซี เอ็ม เยอะๆเลย เพราะว่าใน Final Table เนี่ย ไอ ซี เอ็ม แม่งจะโคตรโคตรแบบโคตรมีค่ามากโคตร คือต้องคำนึงถึง ไอ ซี เอ็ม เป็นหลักอะใน Final Table นะ ต้องไปคำนึงต้องคำนึงถึง ไอ ซี เอ็ม เป็นหลัก และใน Final Table หนึ่ง คำนึงถึง ไอ ซี เอ็ม สอง ปรับ range ตาม stack size เรา เราเข้า Final Table ไป เก้า คนสุดท้าย stack เราเป็นยังไง range เราเนี่ยมันจะปรับไป ถ้าเรา deep stack บนโต๊ะ เราสามารถใช้ ไอ ซี เอ็ม pressure นะครับ เปิดกว้างขึ้นไป pressure คนที่เป็น stack medium ได้ เพราะว่ามันติด ไอ ซี เอ็ม จากพวก short stack พยายามมองภาพรวมให้กว้างแล้วเข้า คือเอาง่ายๆก่อน Final Table เนี่ยทำความเข้าใจเรื่อง ไอ ซี เอ็ม นะครับ เยอะๆเลย แล้วคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่บอกว่าในเพจไม่มีใช่ไหมนี่อ่ะนี่อันนี้อยู่นี่ ไปดูนะ โพสต์ไว้เมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ โพสต์ไว้เมื่อ สอง วันที่แล้วนะ แจกตั๋ว แจกตั๋วห้าใบอ่ะ เมื่อ สอง วันที่แล้วย้อนกลับไปดูในเพจนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีคนแชร์ไปแล้ว ร้อยสามสิบเจ็ด แชร์นะ โอ้คนเข้าร่วมสนุกร้อยร้อยสี่สิบสามคนกูแคปกันมือหงิกแน่ฮะเรา tight เกินมานิดนึงอันนี้เฮียเปิดบ้างนะครับ เปิดบ้างนะ เรา image เราค่อนข้างจะ tight นะครับ อ้าว call เฉยเฉย flop top pair straight flush draw นะครับ อันนี้เรา c-bet อยู่แล้วนะครับ เขามี flush อะไรบ้าง Ace Queen suit ใน three bet นะครับ c-bet เล็กนะครับ call ต่อเราติด flush แต่มันเป็น one card flush อ่าน้องเขาว่าอะไรเนี่ย อย่างเซ็งพอถึงเวลาหลุด <laughs> อ๋อ อันนี้เช็คนะเมื่อเหมือนเมื่อกี้หลุดเหรอ สัญญาณหลุดเหรอ เขาเลือกที่จะ bet เขามี A ได้ไหม A อะไรที่เขาจะจะ call มา A สิบ suit เรา block A ห้า suit น่าจะ three bet มันมี A Queen suit หรือ A Queen ที่เป็น A ดอกจิกแค่นั้นแหละนะครับยังคง call ต่อนะ เขาเหลืออะไรที่เป็น bluff บ้างอ่ะ ไม่มีไม่น่าเขาไม่น่าจะมี bluff ในบอร์ดนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราแพ้เราแพ้อะไรแพ้ Queen แพ้ A อ่ะเขาเช็ค โอเค flush ห้านะครับ คือด้วยความที่ Jack กับ King เนี่ย มันไป block combo suit ของเขาค่อนข้างจะเยอะเช่น Jack Queen suit King Queen suit Ace King suit เขาไม่น่าจะมีละเพราะเขาไม่ได้ three bet Ace Jack suit มันบล็อกไปละนะครับแต่เขาอาจจะมี A มี A Jack ที่เป็น top pair แล้วเป็น A ดอกจิก A Queen ที่เป็นอ่า gutshot แล้วเป็น A ดอกจิกนะครับเมื่อกี้ที่เราน่าจะแพ้นะ แต่ flush Queen ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อกี้เราพยายามคุม pot นะครับ เพราะว่า flush สิบเรามันไม่ได้ใหญ่